สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำประกันชั้นหนึ่งพรีเมียมพลัสซ่อมอู่ของ Nissan Almera นะคะ ทุนประกันจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน ถึง สี่แสน บาท ราคาประกันจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ โปรโมชั่นจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการรถลากฟรี สามสิบ กิโลเมตร ไม่จำกัดครั้งต่อปีค่ะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ คุ้มครองค่าศัลยกรรมจากอุบัติเหตุสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ สามารถเลือกทำศัลยกรรมในประเทศหรือต่างประเทศได้เลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ Official at Purpleins หรือ Facebook Purpleins จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาทุกวันเลยนะคะ